สบายดีทุกคน หิมะกำลังเปื่อย น้ำไหลตอกแจ๊กจอกแจ๊กมื้อนี้วันอาทิตย์ทุกคน หิมะตกแต่วันพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอ้สามมื้อนี่แหละเด้ อันนี้ก็เริ่มเปื่อยแล้วเด้ สิพาไปย่างเบิ่งอัน หมู่บ้าน หมู่บ้านนอกที่ข้อยอยู่ กะทันยังตกบ่หลายปานใด ดอกไม้ซุมนี้ก็ทนทนเด้ อันนี้หมู่บ้านที่ข้อยอยู่ทุกคนบ้านนอก มันเปียกเสอะแฉะเห็นบ่ ก็สิประมาณนี้ อากาศบ่หนาวมื้อนี้สององศาได้นี่ แต่ว่ามันก็ค่ำละ ท้องฟ้ามันค่อนข้างดีน้อยนึง เห็นบ่ มันอยากมีแดดเห็นบ่ ตอนนี้สามโมง คันหิมะตกแล้วฟ้ามันจะขาว มันจะแบบเป็นสีเทาๆเบิด บ้านนอก อันนี้บ้านเราเอง <laughs> สิเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายดี สิพาไปเบิ่งหมู่บ้าน เห็นบ่ คนก็มาย่างในมื้อนี้วันอาทิตย์ คนก็มักย่างเห็นบ่ เขาเจ้าก็ย่างเล่น อยู่บ้านเบิดมื้อมันก็เมื่อยเลยเนาะ มันก็เบื่อคือกัน ย่างลงทางใด ตกลงแล้วสิเลี้ยวขวา สิเลี้ยวขวา อันนี้ลงค่อยไปทุกคน ลงค่อยไปแล้วมันมีอัน ลงค่อยไปแล้วมันมีป่าน้อยๆอยู่นี่ ป่าน้อยๆอยู่หม้องนี้ มีเห็ดเด้ ข้อยก็ไปเก็บเห็ดอยู่นี่เรื่อย มีเห็ดหูหนู ลงไปหั่น โอ้ก็เย็นอยู่เด้เนาะ สิย่างออกไปอัน หาอันถนนใหญ่ของหมู่บ้าน อันนี้ อันนี้ก็คือถนนในหมู่บ้านเนาะ แล้วมันจะมีเขาเอิ้น Hausstadt ถนนที่ว่ามันไปหาในเมือง นี่เห็นบ่ นี่หน้าบ้านข้อยมันก็ถนนใหญ่อยู่ แต่ว่าเขาเจ้าเอิ้นถนนหมู่บ้านอันนี้ มันจะมีถนน เอ่อ ที่ว่าไปหาในเมืองใหญ่ได้ ไปทุกคน ยังไคแน่มันแบบว่าบ่เปียกปานใด บางเทื่อมันเปียกบ่เป็นตาออกบ้านเดะ ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้ เขาเจ้าก็มักย่างเดะเห็นบ่ อันนี้คือสามแยก บ้านข้อยย่างมาแต่หั้น ถ้ารถไปก่อน ไปละ เขาเจ้าก็มักปลูกอันนี้เด้ทุกคน บ้านเฮาเอิ้นหยังอะ <laughs> ข้อยเอิ้นต้นฟอย นี่นะ เขาเจ้าซื้อมาปลูกได้นี่ แต่มันก็ทนเด้มันบ่ตาย เอิ้นดอกเลาอะป้าพอตู้อันนี้ พ่อใหญ่อันนี้เบิ่งดู ใส่ส่งขาสั้นเสื้อแขนสั้นเอาต้นคริสต์มาสมาถิ่ม แล้วคือสิขี้คร้านนุ่งเสื้อ เบิ่งแม่ทุกคน เขาเจ้าปลูกงามเด้นี่ มันคืออันดอกเลาบ้านเฮาเลย นี่นะของเขาเจ้าเด้นี่ หนทางเขาเจ้าเฮ็ดบ้านใหม่แถวนี้ เบิ่งหิมะมันหยองอยู่ต้นไม้นี่ทุกคนหลังคา มันก็ไหลลงมาไปใกล้ เดี๋ยวมันโปะใส่หัวกะสวย สามมื้อแล้วมันก็ยังบ่เปื่อย เปื่อยบ่ทันเบิด อัน อุ้ย ดอกอันนี้มัน มัน มันคือมาออกยามนี่ รู้ไหมทุกคน เก่งเนาะออกยามหนาว มันก็งามในสวน ยามนี่สวนที่ว่าอัน ต้นไม้ที่มันแห้งละ แต่ว่าหิมะลงมาใส่มัน ข้อยยังบ่ได้ไปเก็บเห็ดนางรมเทื่อ บ่ทันได้ไปจอบเห็ดนางรมอยู่อั่น ใกล้ๆนี่แหละ เพราะว่าอัน สิไปมื้อใดก็อากาศบ่เป็นใจ รถแล่นมันก็เป็นสิละหิมะ หิมะดำไปเบิด โอ้ เฮือนหลังนี้ แต่ธรรมดายามร้อนน่ะมันจะรกๆ อันนี้เขาจะเห็นเขาเจ้าติดประกาศขายน่าจะมีคนซื้อละ แล้วเขาเจ้าตัดต้นอันนี้ออก ก็เลยเกลี้ยง เฮาสตาร์ทเข้าไปในหมู่ หมู่บ้านคือว่าท้ายหมู่บ้าน มันแม่นท้ายแบบส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน พู้นเข้าไปในหมู่บ้าน ในเมืองกลาง กลางเมืองแล้วแม่นถนนใหญ่ เอิ้นว่าถนน ถนนที่รถเมล์ผ่านหั่นเด้ ป้ายรถเมล์เห็นบ่ โรงเรียนอนุบาล แต่ละหมู่บ้านน่ะมีหลายเด้ โรงเรียนอนุบาลก็ได้ หมู่บ้านมันใหญ่กันอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นบ้านนอกเนาะ โรงเรียนอนุบาลมื้อนี้คือมีคน ส่วนหลายปลูกต้นอันนี้เฮ็ดหัวเนี่ยทุกคนมันยังต่ำอยู่ บ้านข้อยก็ปลูก โอ้ ได้ซาว เป็นซาวปีแหละ ซาวกว่าปีละ ตัดถิ่ม ตัดถิ่มได้สองปีบ่คือสามปีนี่แหละ พอมันใหญ่หลาย ต้นใหญ่กว่าขาพุ่นน่ะ แล้วมันเดไปบ้านกับเจ้า ก็เลยตัดถิ่ม ทุกคน ป่าเห็ดนางรมข่อยทุกคน มองนี้ มองปลายมือนี่ แต่มื้อนี้คือสิบ่ไปดอก มึงมันขาวเบิดหิมะ ธรรมชาติบ้านนอกใน (เยอรมัน) เด้อทุกคน มันคือบ้านเฮาบ่ คือฮอดบ้านเฮาอยู่เขียวสะอุ่ม น้ำยามนี่อาจจะ แห้งๆเนาะ สิย่างกลับเอาทุกคน ย่างกลับแหละ เฮาสิไปทางพูนไปทางหาเห็ด มันเย็นโพดไปแล้วมันมีแต่หิมะอ้อม ข้างอ้อมเอวแล้วมันคือเย็นเย็นก่อนเก่าเข้ามาในหมู่บ้านยังไคหน่อยหนึ่ง เบิ่งวิวข้างหลังเลยทุกคน แต่มันก็บ่ค่อยงามปานใดเพราะว่า ทั้งลุ่มก็ขาวทั้งเทิงก็ขาว อันนี้ ถ้าถ้าลงไปทางนี้ไปอีกไปออก ออกอีกเมืองหนึ่งออกอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่ว่าถ้าไปทางนี้ก็คือเข้าในเมือง <laughs> ย่างกลับคืนย่างกลับทางนี้ แต่ว่าย่างทางนี้ก็ฮอดบ้านข่อยคือกันได้ อืมเรือนข่อยก็อยู่วางเข้าไปหั่น แต่ว่าไปทางนี้ก็ได้แต่ว่าบ่อยากขึ้นค้อยเว้ย อาจจะบ่ไปแล้วทุกคน ย่างกลับ เดี๋ยวมันสิได้ขึ้นค้อย เฒ่าละ <laughs> ขึ้นค้อยบ่ไหว ป้ายรถเมล์ อันนี้ถนนบ้านข่อย ถ้ารถเมล์อยู่นี่ มีป้ายรถเมล์ทุกคน แล้วมันก็จะมีอัน มันจะมีป้ายบอกว่า เฮาสิไปไส เฮาก็เบิ่งราคาเท่าใดก็ได้ จะบอกละเอียดอยู่นี่ ย่างกลับคืนโค้งกลับคืน กองบ่แม่นน้อยเด้เบิ่งสิเอาห้อยเกิบ ย่างกลับคืนทุกคน